พระเจ้ามันจ้างใครแต่ละคนมาเกลียดโกรธกดบอกฉันที
ที่นี่หุบ
ไอ้บ้าเลย
ที่นี่มันคือหุบเขาคลายหลัก แล้วทำไมชื่อมันอ่านยากเหลือเกินนะ
ถูกเขา
นั่น ใช่ว่ากันว่ามีอุ้ย ล่วงเลยลิซ่าแกทำอะไรเนี่ย
น้องดาว
ก็ว่ากันว่าแถวนี้มีไอไอสิ่งที่เป็นอาไวรัสคอมพิวเตอร์ไวเบบี้อยู่เป็น mainframe หรืออะไรสักอย่างมั้ง mainframe เคลื่อนที่
ไว้ไว้อะไรนะ
เฮ้ยอ๋อ
เออ
เอือ เฮ้ยระเบิดแสกหน้าอืม
เอ้ยมิกมาอีกแล้ว
ระเบิด
อุ้ยหมี
เฮ้ยหมี
หมีหมีตัวอะไรไม่รู้
มันคือเยติ
อ้า
เฮ้ยเอ้ยน้องน้องใช้เราตีน้องใช้เราตี โอ้โอ้โอ้
เย่ เย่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 อะไรอ่ะ
เอ้ยเฮ้ย เออ
คืออะไรอ่ะ
กลายเป็นตุ๊กตุ๊กตาหิมะไปแล้วกินเนี้ยอืออืออือยังไงล่ะจะเอาล่ะ
ไม่ เฮ้ยไอ้ขาวๆนี่คืออะไรเนี่ยขาวๆ
เออ เป็นตุ๊กตาหิมะไงดิสะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้อีกแล้ว
เออ
อืม
จะ
<laughs> เดี๋ยวเรากันกำลังกำลังนึงเออมาละ มันต้องดิ้นหน่อย
หนาวไหมคะ
ระดับหนึ่งเลยล่ะ เออ เฮ้ย ไม่ได้แดงหรอกอืออืออือโดนก็ได้เออ ไม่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 โอ้โหอะไรมันตามตั้งหนา แล้วจะสนใจเป็นนี่ไหมเป็น
ปกติ
น้ำสนใจเป็นหิมะเขาไหม
เรามาปั่นมันโดนหิมะด้วยกันไหม ถ้าสนใจก็รีบมา
อือ
เอือ
อือ
แน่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 อุ้ยน่ารักจัง
มีผมด้วยนะอ๋อ โอเค เอามาแล้ว ได้อะไร
ขอบคุณครับ
พารามิเซอร์ โอ้โอ้
หวัดดีเยติ
โอ้ โอ้เยอะโอ้เยอะโอ้
พี่จัดการข้างบนให้หน่อยสิ
ได้แต่ตายแล้วตอนเนี้ยกำลังลงมา
อะ
เฮ้ยก็ยิงมาชิงกัน อืม
โอ้
อุ้ย
โหเอามันเอากระดูกฟาดอ่ะอ่ะ
ว้า ใช่มันทำมันล่อให้เราเป็นหิมะ อืม ตายสิ
น่าเกลียด น่าเกลียด
<laughs>
ไอ้อย่างนี้
ทำไมตุ๊กตามันน่ารักจังเลย
นี่ผมถมทวินเทลน่ารักนี่ต้องไปไหนต่อเนี่ย
อันนี้ต้องขึ้นมาข้างบน เราตกมาข้างล่างสุดเราก็ต้องขึ้นไปข้างบน
โอ้โห
อ้าว
เฮ้ยเหมือนเห็นเห็นเห็นปืนกลเหมือนเห็นปืนกล
ไม่นะ ใช่มัน
อะ
ไม่ มึงได้ของมาตายซะแล้วเหรอ
มา
เออ ให้ตายสิ
โอ้อะไรวะเนี่ย
ไม่โอ้เขา
แล้วจะขึ้นยังไงอันนี้
อันนี้
อ๋อขึ้นอย่างนี้นี่เอง
กระโดดปกติ อืมเอื้อ Heavy machine gun
เขาบอกให้ไปทางขวาขวาเสร็จไปทางซ้าย
เอ้ยโอ้โห
ขวาเสร็จไปทางซ้ายต่อ
ไม่ได้สาปืนปืนปืนหมดแล้วนะไม่รู้เลย
อ่ะไม่รู้
โอ้ไม่ใช่กัน
แล้วหนูต้องออกไงเนี่ยหนูโดดออกไม่ได้
ก็ ก็กดกดลงค้างไว้แล้วกดกระโดดดิสั
นั่นหนึ่งเดี๋ยวเอาอันนี้เป็นโล่ให้พี่ก็ได้เอื้อเดินไม่ถึงเอื้อ
โอเค โอเคดีมากทำดีทำดี เอ้ย
เออ
เป็นเกาะที่ดี พระเจ้าต้องถูกใจแน่
ปึ๊บ
ไม่ถึงพระเจ้าต้องลำบากแน่อ้าว
อึ๊บ
ศีรษะศพไม่สวยกัน อือ เอาลงไป
โอ้
อือ
แล้วอู้หลบได้ยังไงนี่
อืม
อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นขอโดดก่อน
โอเค
ทำไมโดดไม่ถึงอ่ะ
นี่อะไรแบบนี้ งั้นก็กระโดดไปเลยอย่างนี้ปึ๊บอ้าวเออ เห็นไหม
โอเค
เออ เฮ้ย เฮ้ยเอออ้าว
อ้าวล่วงคู่
ศพไม่ดีคู่เลย อือ
อึ๊บ
อึ๊บเอ้ย จะล่วงมาแหละ
อุ้ยดีนะช่วยมาทัน
โอเค
ขอบคุณครับ
โอ้ ไอเนี่ยมันชื่อว่า The Iron ว่าว่าว่ากันว่าเป็น
แม้ตัวเป็นเหล็กก็ไม่บอกก็ได้
เมม mainframe เคลื่อนที่มันบรรจุไวรัสหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอ่ะ
อะไรอะไร มีเลื่อยอะไรเลื่อย
อุ้ย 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 อ่ะ
เอื้อ
มันสรุปมัน
ไม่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 
เอาไว้ทำอาหารผมกันนะ ไม่ยิงหรอกยัดระเบิด มีระเบิดทำไมยัดยัดเข้าไป ยิงด้วยยิงขู่ขู่แล้วขู่
หัวขู่
เฮ้ย
ฟอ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 จะสาบให้เป็นหินหมดเลย อ้า
หืมหืม หืมมีชาว slow motion ทับโอ้โห อือ เฮ้ยนายพลโมเดิร์นอืม อืมไม่ตายสักทีนะมึงเนี่ยฮะ ระยะใจเย็น
เลื่อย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 
ภาคสามยังไม่เข็ดใช่ไหม ในภาคหกก็ไม่เข็ดเหมือนกันอ่ะอือ
นี่
เรียบร้อย
ไปฆ่าใครมาเถอะเอา
เหมือนว่า
ไอ้เอาพระเจ้าเลยมานะ
เขาเหมือนว่าเขาไปแล้วล่ะไม่ทันแล้วล่ะ
เดี๋ยวแล้วพระเจ้าหนูอะ
ไม่เป็นไรเราไปตามเขาได้ที่
เอามา อุตส่าห์กลายเป็นมนุษย์หิมะเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไป
ปกติที่สาม
เดี๋ยวพาไปเที่ยวอ่าสวนสนุกปลอบใจ
อือก็ได้
ยินดีครับต้อนรับเข้าสู่บ้านผีสิง บ้านผีสิงที่แคนาดาครับ
อ๋อ
ข้างในมีของปะ ไม่มีของ เข้าไปดูเข้าไปดู
ออกมาได้แล้ว
เข้าไปดูมีของไหม
ฮะ
ปาปิดประตูกลับบ้านไปเลย
เดี๋ยวเอ้
<laughs>
ยแล้วพระเจ้าหนูอะ
โอเคที่นี่ก็เป็นสวนสนุกที่ไอ ไอไอพวกไอพวกนี้มันมากบดานนั่นมีฝากกูศพไม่สวยกัน
เออ อุ้ยเหรียญ
อืม พอดีช่วงนี้บ้านจน
นี่อะไรอะกบเหรอ
มันคือไอ
อะ
ของเล่นติดอาวุธ
ยัง มอง
พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาติดอาวุธไปทำไม
หา อุ้ย อุ้ยน้องน่ารักจังน้องใช้งานได้ดีด้วย
ใช่ อืมทำอะไรล่ะนี่ อืม
เอาพระเจ้าลิคืนมาได้ยัง รู้ไหมว่าลิเสียเวลาไปกับพระเจ้าหาการหาตามหาพระเจ้านานแค่ไหนอะเราอะเราต้องเข้าใจสิ
โอ้ นี่นี่ตามพระเจ้าถึงถึงถึงขั้นใช้ผลปีศาจเลยเหรอ
เยี่ยม
โอ้โห เฮ้ยโอ้โห
ไปทุกที่ที่ไปทุกที่ที่มีเบาะแสว่าพระเจ้าเคยอยู่แถวนั้นอะ อันนั้นแหละ เกิดอะไรขึ้นน่ะเมื่อกี้
เคยสงสัยมาว่ามันตัวเองหาไม่เจอดิ
ใช่แล้วก็สงสัยมาโดยตลอดแต่ก็มีข่าวลือที่พี่บอกไงว่าพระเจ้าจะอยู่แถวนี้งั้นก็อ่ะ
เออใช่ก็ถูกจะไปไหนดีจะขึ้นหรือลงล่างดี
คืออาจารย์เขาชอบอยู่ที่สูงจังไง
โอเค อันนี้สวนสนุกซอมบี้ที่มีซอมบี้จริงๆอยู่ด้วย
โอ้สมจริงจังเขาจ้างมากี่บาทเนี่ย
เอ่อมันลิสะมันติดเชื้อของจริงนะลิสะ
เอะ
ไม่
อะ
สากกันเป็นบี้ไปแล้ว
อุ้ยลิ ลิไก่ลาก โอ้โห
อือหือ ลิศพไม่สวยอีกแล้ว
รุนแรงอ่ะ
มันนับเป็นระเบิดด้วยเนี่ย
อึบ อึบ
อ่ะกลับนี่ยังก็ได้
ดูท่ากระโดดดิดิ
ดึงดึง อือ
อืม
ไอ้ลิสะกลับไปเป็นคนนะเก็บยา
แต่ลีจะกลับไปเหมือนเดิมเมื่อไหร่เนี่ย
เป็นได้ไปได้เออ
เออ โอเคขอบคุณค่ะ
แต่ระวังไปโดนเชื้ออีกรอบกัน เออ
อืมอืม
อุ้ยทหารไอ้พวกทหารเขียวก็เป็นซอมบี้เหมือนกัน มัน
เขาติดเชื้อมาเยอะนะเนี่ย
ใช่น่ากลัวน่ากลัว
อืมนี่แน่ใจนะว่ามันคือสวนสนุกจริงๆอ่ะไม่ใช่หลอกนี้มาที่อื่นจริงๆใช่ไหม
ใช่มันคือสวนสนุก ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสนุกตรงไหนนั่นไง
เออ
เอือ
มาเลยไม่มาลองมาลองเป็นด้วยกันเลย
มามาดิเออ
กัดคนอื่นได้ไหมอ่ะ น่าจะกัดได้สิ
มันกัดไม่ได้
มันต้องกัดได้สิ
เอ้ยระวังนะลิซ่า
ต้องกัดได้
โดนเชื้อเข้าไปอีกรอบเราตาย
ฮะไหนอ่ะ
ใช่ นี่ไง
เออ
ลิซ่าไปสบไปสวยอะ
เออนี่กลับเป็นคนแล้ว
อึดึงดึง
อุ้ยได้ปืนไฟ
เออ
อุ้ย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 
บนไม่ไหวแล้วอ้วก โดดดึงดึงเราด้วยดึงดึงดึง
หนึ่ง
เออ อ๋อเราเราโดน เราโดนถ้าเราโดนกระสุนจะไม่เป็นไรถ้าเราเป็นซอมบี้ อืมเราไปอ้วก
โอ้โห
มุมด้วยนะนั่นน่ะ
คือยา ยา
อือยาอยู่ข้างล่างลิซ่ายาอยู่ข้างล่าง
ไม่ต้องยา เดี๋ยวลิซ่าทำการวาร์ปไปในสภาพที่เป็นคนปกตินะคะ
โอเค
มาแล้ว
ยังไม่ตายนี่แหละ ข้างในมีระเบิดอ่า
อ่า แน่ใจนะว่าบ้านผีสิงทำไมเริ่มไม่ใช่แล้ววะแล้วมันตัวอะไรเนี่ย
เจ้านี่มันชื่อว่าบิ๊กจอน เป็นหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ แน่นอนว่าคนคนที่สร้างน่าจะเป็นคนน่าจะเป็นไอ้พวกไอ้พวกที่สร้างไวท์เบบี้เนี่ยแหละ
มึงคิดว่าฉันเป็นตัวที่
ที่ว่าโลก
คิด
ที่โลกปั่นป่วนก็เพราะว่าพวกธนาคารหรือบัญชีธนาคารหายไปหมดเลยเพราะว่าไอ้ไวรัสตัวนี้นี่แหละ
ทำไมอ่ะ บ้าจริงๆดิ
ใช่ไอ้คำสาปที่ลิซ่าชอบว่ามันนักหนานั่นแหละ น่ากลัว โดนแฮ็กโดยที่นี่ ไอ้บิ๊กจอนก็เป็นหนึ่งในนี้เหมือนกัน
ไม่เอานะ แล้วเมื่อไหร่จะคืนพระเจ้าลิมา
เฮ้ยพลังงานพลาสมา ก็เราต้องไปฐานมันไงลิซ่าเออใช่
แล้วฐานมันอยู่ไหนอ่ะนี่ไม่ใช่ฐานมันเนาะ
ใช่นี่ไม่ใช่ฐานมันอันนี้เราพามาที่สวนสนุก เฮ้ย โอเค
เอ๊ะอะไรอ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 ะ
ไอตัวนี้มันเป็นเครื่องปล่อยเชื้อ อุ้ย นี่นี่อืม
โอ้ย โอ้ยอะไรขาวๆเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยยืนอยู่บนนี้ได้ด้วยเหรอ
ยอม ยอมสลับตัวเองแล้วก็
อะ
อู้ เลีย อู้ อู้
ระวังโดนอีกรอบ มองอะไรไม่เห็นนอกจากเอ้ยเห็นยา
ไม่
มันเห็นยา
ได้เวลาเราเราไม่เอายาเรามาใช้
ไม่ทันละ ไม่ใช่เหรอ
อู้
มาช่วยด้วย
อ้วกก่อนโอ้ยโอ้ยอู้ พังไปดี
เอ้ยยายาเออ
เรา
ยาอยู่ข้างหน้า
เราก็เราไปด่านต่อไปในสภาพนี้กันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเอาจริงดิ
ยังไหวไหมเนี่ยเห็นสภาพเซ
เซเดี๋ยว อ่ะ
เง
เออ
เง
เออ
เง
ให้ขึ้นเครื่องบินไม่ได้อะอยู่ในนี้มันอึดอัดนะ
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ใน cargo ship
อ้าวกลับมาแล้ว
แถวแถวแถบไหนอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะทะเลคาริบเบียนมั้งพี่ว่า
มีมีโจรสลัดเต็มไปหมดเลย
ใช่ มีจานสลดเต็มไปหมดเลย
โจรสลัด
แฮ่ ข้างในหรือเปล่าอือ
เฮ้ เอ้ยดาบ
อือ
มีใครเฟี้ยงดาบเล่นมาอู้เต็มตัดแขนเลยนะ
มีจานสลดไม่พอมีคนป่วยด้วยเหรอ
ไหนคนป่วยอุ้ยเหรียญเหรียญ
เก็บแล้วเก็บแล้วอึ๊บอืม
ขึ้นขึ้นขึ้นยังไงขึ้นยังไงนะ
ได้ได้อยู่ เป็นยังไง
อึ๊บ
ต่อกล่องขึ้นไป เออ
อึ๊บ
โอ้มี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 โหนมีโหนมา คือไม่เข้าใจว่าที่นี่มีอะไรดีหรือเปล่าเลยครับเลยทำให้
ติดมุม ติดมุม
หรือแบบมีคอมพิวเตอร์โดนแฮ็กหรือยังไงเราถึงต้องมาก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ก็ไม่ได้อ่านภารกิจด้วยสิ
นั่นสิ
เอาเป็นว่าเรามาบุกกับเขาแล้ว
มีแค่ ไอ้ยนั่นนี่อะไรอ่ะ
อันนี้เราจะเราสามารถเลือกเลือกลงไปได้แล้วเราจะลงไปไหม
อยากลงอยากรู้ว่าข้างล่างมีอะไรแต่ก่อนอื่น
โอเค จัดการไปแล้วกันอือ
จะเอาของจะเอาของเพิ่งได้ของด้วย
อือ อือ โอเคเราไปเลยลิซ่า
เย
ไป้ไปละบายบาย
เอาเดี๋ยวรอก่อน
เหมือนว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนนะตรงเนี้ย เราจะขึ้นไปไหนเฮ้ยมีรูดซิป ตายซะ ตึ๊งตึ๊ง เราต้อง
ลงมาได้โง่มากเลย
เราต้องหยุดไวรัสไว้เบบี้ให้ได้แล้วก็ตามหาพระเจ้าด้วย
เออ
มั้งนะขอละอืม ไม่ ไม่ โอ้ มัน
อย่าบอกนะว่าพระเจ้าร่วมมือกับไวท์เบบี้เพื่อหยุดลิซ่าเนี่ยฮะ ไม่มีทางหรอก
ไม่ไม่รู้สินะ เฮ้ย
อะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรลิซ่ามีคำว่า Re:Zero ตายแล้วเกิดใหม่ได้เรื่อยๆเว้ย
โอ้โหเบียร์เนี่ยจากเรื่องอะไรเนี่ยไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
เฮ้ยอะไร
ที่เอาปืนไป โอ้โห
ลิซ่าขอมอบบริจาคเออกระสุน
ไม่เป็นไรแล้วแหละกระสุนนั้นได้ใช้คุ้มมาก
โอ้ยแล้วลิซ่าจะไปไหนได้เนี่ยเอาซ้ายซ้ายว่างนี่มันแล้วคุณไปขวาทำไมอือ
นี่ อืม เอื้อ ตากระสุนไปอือ
อัพขึ้น
นี่นะ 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 นี่นะ
ล่วงมาเป็นผักเป็นปลาเลยพี่
นี่นะ
รอดไปได้ไงเนี่ยอ้าว
อุ้ย เอ้า
เอ้ย
ตายได้ไงนั่น
เลือดต่อเลือดเหรอ
ใช่ อือ
แลกเลือดกันเนาะ นี่ริอ่านนะแลกเลือดลิสาทำไมคำสาปลิสาใจไม่ได้ในนี้กันนะ
ใช่ไอ้พวกนี้มันมันมีโปรเจกต์คลายคำสาป เออกันคำสาปได้
ไม่นะเออ
อ้าว ศพไม่ซอยแล้วเรา
ขอขอขอเป็นลมแป๊บ
โอเค วิ
เฮ้ยแต่ข้างบนใหม่อะ
ระเบิดหมดเออ ไม่เหรอฮะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
ไม่ได้สิ
อืม
เอามันยังรอดอยู่ตัวนึงอยู่เลย
ไม่เป็นไรปล่อยมันไปมันอาจจะกลัวเราก็ได้
แล้วนี่กลมๆอะไรอ่ะอ่ะ
เออมันก็คือทุ่นระเบิดดีๆนี่เองแหละแต่แค่มันมาในรูปแบบวงกลม
เออ
แทงกิ้งมาได้ด้วย พังซะ
เอ้ยมีคนอยู่ต้องช่วยเขา
เฮ้ย โอเค อ้าว
เออ
ล่วงไปแล้ว
เดี๋ยว
ลิซ่าเราไปตามเขาหน่อยดิ
ไม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอา
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเขาดูหน่อยมันกว้างว่ามันอุ้ยเอือ
อย่าทิ้งน้อง
อุ๊ยนี่เนี่ย เขาดูนะมันกว้างเหรอ
ไปกันเถอะ เออเออ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันกว้างวะ มันไม่น่ากว้างหรอมั้ง
ไปได้ยัง
อยากรู้มันลึกอยากรู้ว่ามันลึกหรือเปล่า
ไปได้ยัง ไปได้ยัง ไปเถอะ
โอเค ระวังนะยืนทุกนี่ไงล่ะมันทางมันนิดเล็กนิดเดียวไปยืนเล่น
อะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยโอ้ยโอ้โห ยืนออกไปยืนไปรับหน้าระเบิดเฉย
ยืน ไปยืนตรงนั้นก็ไม่ได้ยืนตรงนี้ก็ไม่ได้ยืนตรงไหนได้
อ่า
ขอบคุณ
เอ้ย โอเคไม่เอาก็ได้
อึ๊บ
เฮ้ยอย่ายิงมอท่าไม่ให้ยิง
อึ๊บ
ไม่ยิง
อึ๊บ
โอ้ เอาบางกระสุนแทนพี่เฉย
ลงรูไปแล้วอ้าของ
เฮ้ย แต่แล้วอ่า ใช้ของโคตรคุ้มอ่ะ
อ้าว
อ้าว
โอเคไหม
ช่างมัน ตะกี้นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นอะ
แล้ว
จำจำบอส
นี่เราอยู่
บอสไอ้ด่านแรกได้ไหม
ไอ้ที่เป็นเรือเรือบินปะ
ใช่ไอ้เบฟกันเลเนอร์น่ะมันกำลังเอามาช่วยกับ
เรือบิน เอ่อ
ซีซีซาตาน
ไททานิกโบเมีย
ใช่เป็น เป็นเรือดำน้ำสิลูกแต่เรือเราก็พังไปแล้วนะ อุ๊ย
เดี๋ยวฆ่าไอ้นี่ก่อนทำไมฟันไม่แก่ไม่ได้วะไม่เข้าใจเลย
อุ๊ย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  เราต้องยิงปืนเขาเออนะยิงยิงยิงเข้าไป เอ้ยอือหือมันกระดันเชอร์สวย ไอกันไอกันบาเลเนอร์เนี่ยมันไอกันไอเบลิเวอร์ทุกอย่างที่อยู่ข้างบนมันยิงช่วย ข้างล่าง
โอ้ อ่า
ระวังหน่อย
เรียบร้อยอ้าใครมันไฟไหม้ข้างๆอยู่
พังง่ายอ่ะ
โอเคเอ่อ พระเจ้าก็ไม่ได้อยู่ในเรือดำน้ำเจอแต่เจอแต่เอ่อฟิสตาปุ
โอเคงั้นที่ที่สุดท้ายแล้วเราได้รับข้อมูลมาแล้วว่าไอตัว main computer มันอยู่ไหน